สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นร่องรอยการเรียนรู้ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ภาคเรียนที่หนึ่งค่ะ วิชาแรกวิชาคณิตศาสตร์นะคะ สอนโดยคุณพ่อหนึ่งพักก็คือจะสอนตามนี้นะคะ เป็นหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานนะคะ วิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งค่ะ จะได้เรียนเกี่ยวกับเซตประพจน์ แล้วก็พหุนาม วิชาต่อไปวิชาสังคมศึกษาค่ะ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ รวมทั้งหนูก็จะมีการสมัครคอร์สออนไลน์ของจุฬามุกนะคะ ก็จะได้เรียนเกี่ยวกับศาสนาสากลแล้วก็พุทธศาสนาค่ะ วิชาชีววิทยานะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานต่างๆ เกี่ยวกับชีววิทยา เรียนเกี่ยวกับเคมีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิต เรื่องเซลล์ การแบ่งเซลล์ การลำเลียงสารเข้าออกเซลล์ค่ะ วิชาเคมีก็จะเรียนเกี่ยวกับอะตอม แบบจำลองอะตอม แล้วก็ไอโซโทปของธาตุต่างๆ รวมทั้งพันธะเคมีได้แก่พันธะไอออนิก โควาเลนต์และโลหะค่ะ วิชาฟิสิกส์นะคะ จะได้เรียนเกี่ยวกับแรงต่างๆ ที่ควรรู้ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ กราฟของการเคลื่อนที่ค่ะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ จะเรียนผ่าน ดี แอล ที วี ค่ะ จะแบ่งเป็นทั้งหลักภาษาแล้วก็วรรณคดีค่ะ ส่วนของหลักภาษาก็จะเรียนเกี่ยวกับการสื่อสารต่างๆ ให้สัมฤทธิ์ผล แล้วก็วรรณคดีนะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีต่างๆ เช่น อีเหนาตอนศึกกับหมังกูหมิง นิทานเบตาเรื่องที่สิบเป็นต้นค่ะ วิชาโยคะนะคะในวิชาสุขศึกษาก็จะเรียนกับมิกกี้เหมือนเดิมค่ะ จะมีการปรับปรุงท่าบางท่าให้ยากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะ สอนโดยแม่มุกค่ะ ก็คือจะเหมือนกับน้องๆค่ะ หนูก็จะได้เลือกอาชีพที่สนใจนะคะ ก็คืออาชีพเป็นเกี่ยวกับการสอนถักโครเชต์ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็หนูจะมีการเปิดคอร์สในองค์ถัดไปนะคะ สอนเกี่ยวกับการถักโครเชต์เบื้องต้นค่ะ วิชาโครงงานค่ะ จะแบ่งออกมาเป็นสองส่วนนะคะ ได้แก่การวาดรูปแบบเวกเตอร์นะคะ บน iPad นะคะแล้วก็จะมีการสเก็ตก่อนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอามาลงโปรแกรม Affinity Design นะคะ จะเป็นรูปเวกเตอร์ค่ะ อีกทีนึงก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการถักไหมพรมค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะหนูก็จะถักเป็นพวงมาลัยไหมพรม แล้วก็ดอกไม้ค่ะ เป็นถักโครเชต์ค่ะ วิชาเกษตรอินทรีย์ค่ะ ก็จะมีการไปอบรมนะคะปลูกผักสลัดแบบออร์แกนิกที่ Farm Hope Station นะคะ มีการสอนน้องประถมนะคะ ในวิชาโครงงานให้ปลูกผักนะคะ แล้วก็มีการไปขายของที่ตลาดสุขใจด้วยค่ะ รวมไปถึงมีการวาดรูปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ค่ะ ซึ่งสามารถติดตามได้ในเพจของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ร่วมใจค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการถ่ายรายการนะคะ ชื่อรายการไทยถีบของช่อง Modern Life ค่ะ วิชาภาษาต่างประเทศค่ะ จะแบ่งเป็นสองภาษานะคะ ก็คือมีภาษาอังกฤษนะคะของครูออมก็จะมีการทำข้อสอบ reading ของ ไอ เอลส์ ค่ะ มีการอ่านหนังสือนอกเวลานะคะเรื่องนาเนีย แล้วก็จะมีการแสดงละครภาษาอังกฤษสามารถติดตามได้นะคะ เช่น The Last Week ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีเรียนภาษาสเปนด้วยค่ะ จะเป็นการเรียนเองผ่าน Channel ใน YouTube ต่างๆนะคะ ก็คือเป็น Channel ต่างๆ เช่น Spanish ครูไผ่เรียนภาษาสเปนกับเดวิดและก็ Butterfly Spanish ค่ะ ขอจบการนำเสนอร่องรอยการเรียนรู้ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ